ละค่ะมาทำความรู้จักกับสิทธิบัตรกันก่อนเลยนะคะ หากพูดถึงสิทธิบัตรนะคะเราสามารถที่จะมองได้2มุมมองด้วยกันนะคะมุมมองที่1ก็คือมองว่าเป็นรูปแบบหนึ่งของทรัพย์สินทางปัญญาหรือ intellectual property หรือ IP นะคะส่วนมุมมองที่2ก็คือสิทธิบัตรเนี่ยก็เป็นเอกสารประเภทหนึ่งซึ่งในวันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่มุมมองที่2กันนะคะสำหรับประเทศไทยเราค่ะมีพระราชบัญญัติสิทธิบัตรอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ฉบับหลักๆนะคะแล้วก็ได้ให้นิยาม เอกสารสิทธิบัตรเอาไว้นะคะว่าเป็นหนังสือสำคัญที่ออกให้เพื่อคุ้มครองการประดิษฐ์หรือการออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะซึ่งกรมทรัพย์สินทางปัญญาได้มาขยายความเอาไว้ด้วยนะคะว่าสิทธิบัตรเป็นหนังสือสำคัญที่รัฐออกให้เพื่อคุ้มครองการประดิษฐ์หรือการออกแบบผลิตภัณฑ์ซึ่งนิยามทั้งสองนิยามนี้ก็ได้แตะประเภทของสิทธิบัตรเอาไว้ด้วยนะคะ มาดูกันว่าสิทธิบัตรมีกี่ประเภทค่ะ สิทธิบัตรนะคะมีด้วยกันทั้งหมด3ประเภทนะคะได้แก่สิทธิบัตรการประดิษฐ์สิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์และอนุสิทธิบัตรค่ะซึ่งแต่ละประเภทมีความแตกต่างกันไปอาจจะเน้นการประดิษฐ์ขั้นสูงหรือเน้นที่การออกแบบนะคะ สำหรับการประดิษฐ์นะคะถ้าตามพระราชบัญญัติสิทธิบัตรนะคะ การประดิษฐ์อะไรที่สามารถขอยื่น จดสิทธิบัตรได้และอะไรที่ ยื่นขอจดสิทธิบัตรไม่ได้นะคะอย่างเช่นสิ่งนั้นต้องเป็นการประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ทีนี้คำว่าใหม่เนี่ย ใหม่อย่างไรนะคะ ในมาตรา 6 นะคะก็มีให้อธิบายรายละเอียดเอาไว้ด้วยนะคะทุกท่านสามารถที่จะไปดูเพิ่มเติมตรงนั้นได้ว่าที่นี้ขออนุญาตที่จะไม่ลงรายละเอียดลึกลงไปในตรงนั้นนะคะต้องเป็นการประดิษฐ์ขั้นสูงขั้นสูงอย่างไรอย่างไรถึงจะเรียกว่าสูงนะคะมาตราที่ 7 ก็มีคำอธิบายเอาไว้ให้นะคะยกตัวอย่างเช่น ก็มีส่วนบางส่วนนะคะก็อธิบายเอาไว้ว่าในช่วงของการตรวจสิ่งประดิษฐ์นะคะเขาจะใช้ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆมาเป็นผู้ตรวจสิ่งประดิษฐ์ดังนั้นที่จะเรียกว่าขั้นสูงเนี่ยหมายถึงว่า สิ่งประดิษฐ์นั้นๆเนี่ยจะต้องไม่ง่ายเกินไปสำหรับผู้เชี่ยวชาญในการตรวจประเมินนะอันนั้นก็เป็นบางส่วนที่พรบสิทธิบัตรได้ให้คำอธิบายเอาไว้นะคะ ในส่วนของสิ่งที่ไม่สามารถยื่นขอสิทธิบัตรได้ ตามมาตรา 9 นะคะก็เช่นพวกจุลชีพตามธรรมชาติวิธีวินิจฉัยโรคหรือการประดิษฐ์ที่ขัดต่อศีลธรรมอันดีเป็นต้นนะคะ ทีนี้ผู้ที่มีสิทธิ์ขอแล้วก็จะได้รับผลประโยชน์อะไรจากการมีสิทธิบัตรนะคะ คนที่สามารถยื่นขอรับความคุ้มครองหรือขอจดสิทธิบัตรได้เนี่ยก็อย่างเช่นอาจจะเป็นผู้ประดิษฐ์เองหรือว่า inventor นะคะหรือว่านายจ้างยกตัวอย่างเช่นสวทชนะคะก็จะมีนักวิจัยนะคะหน่วยงานต่างๆศูนย์ต่างๆหรือว่าห้องแลบห้องปฏิบัติการต่างๆเนี่ยออกนวัตกรรมนะคะสิ่งประดิษฐ์ต่างๆขึ้นมาแล้วก็จะขอให้หน่วยงานนะคะซึ่งที่ดูแลในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาของสวทชนะคะก็คือสำนักงานจัดการสิทธิเทคโนโลยีหรือว่า TLO ค่ะเป็นผู้ที่ดูแลว่าสิ่งประดิษฐ์นี้จะสามารถยื่นขอจดสิทธิบัตรได้ไหมนะคะแล้วก็ในกรณีนี้นะคะผู้ถือสิทธิ์นะคะหรือว่า right holder ค่ะก็คือสวทชในฐานะนายจ้างค่ะสำหรับประโยชน์นะคะสำหรับผู้ถือสิทธิ์นะคะก็ยกตัวอย่างเช่นนะคะเมื่อมีสิทธิ์ในผลิตภัณฑ์หรือว่าการประดิษฐ์นั้นๆเนี่ยมันก็จะช่วยป้องกันนะคะไม่ให้ผู้อื่นเนี่ยมาแสวงหาผลประโยชน์จากผลงานดังกล่าวโดยไม่ชอบได้นะคะ ทีนี้การยื่นขอจดสิทธิบัตรในประเทศไทยอะค่ะอันนี้ก็เป็นช่องทางที่วัดที่มีเอามาให้ดูนะคะเผื่อว่าท่านใดสนใจที่อยากจะไปติดตามดูก็สามารถที่จะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะคะช่องทางในการยื่นนะคะจดสิทธิบัตรของประเทศไทยก็มีหลายๆช่องทางเลยยกตัวอย่างเช่นการขอรับสิทธิบัตรที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาที่จังหวัดนนทบุรีหรือว่าจะเป็นสำนักงานพาณิชย์ จังหวัดที่ท่านอาศัยอยู่ก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็น ทางไปรษณีย์นะคะหรือว่าทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ก็เดี๋ยวนี้ก็อำนวยความสะดวกให้กับ ผู้ขอ ยื่นจดสิทธิบัตรค่อนข้างอำนวยความสะดวกมากเลยทีเดียวนะคะอย่างขั้นตอนนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะว่าที่นี้เอาตัวอย่างมาให้ดูกรมทรัพย์สินทางปัญญาค่ะเขาก็ทำคู่มือออกมาให้ค่อนข้างละเอียดนะคะว่าถ้าท่านจะยื่นขอจดสิทธิบัตร ผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยสามารถทำได้อย่างไรบ้างก็จะมีรายละเอียดขั้นตอน1 2 3 4 5ไปจนถึงขั้นตอนที่7เลยนะคะท่านก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดตามเว็บไซต์นี้ได้นะคะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนการดำเนินการขอรับสิทธิบัตรค่ะ ในส่วนขั้นตอนนี้นะคะจะมีส่วนสำคัญอยู่2ส่วนที่เราจะได้เห็นตอนที่เราสืบค้นข้อมูลสิทธิบัตรหรือว่าทำการวิเคราะห์ข้อมูลสิทธิบัตรนะคะ อนุญาตเปลี่ยนเลเซอร์นิดนึง ตัวนี้ค่ะจากหลังจากที่มีการยื่นคำขอมาแล้วมีการตรวจสอบเบื้องต้นชำระค่าธรรมเนียมแล้ว หลังจากที่ประกาศโฆษณาไปแล้วอะค่ะเราจะได้ตรงนี้มาเป็นแอปพลิเคชันนะคะหลังจากประกาศโฆษณาไปแล้วฐานข้อมูลสิทธิบัตรส่วนใหญ่นะคะทุกฐานข้อมูลนะคะก็จะมีข้อมูลนะคะที่เป็นแอปพลิเคชันหลังจากที่สำนักทรัพย์สินขออภัยค่ะสำนักสิทธิบัตรเนี่ยประกาศโฆษณา สิทธิบัตรคำขอนั้นๆไปแล้วหรือว่าแอปพลิเคชันนะคะหลังจากที่ผ่านไประยะเวลาหนึ่งนะคะมีการตรวจ สิ่งประดิษฐ์นะคะแล้วก็ ชำระค่าธรรมเนียมออกสิทธิบัตรเนี่ยเราก็ออกสิทธิบัตรมาเนี่ยตรงนี้เราก็จะได้ว่าได้ grant ออกมานะคะในฐานข้อมูลสิทธิบัตรเราจะเจออยู่2คำนะคะ คือ application และก็ grant นะคะ2คำหลักๆนี้ก็เลยอยากจะเอาตรงนี้มาอธิบายเอาไว้ด้วยเพื่อที่จะเผื่อท่านใดที่ยังไม่ทราบในส่วนนี้ก็จะได้มีความรู้ตรงนี้เพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ เอาละค่ะในส่วนของการคุ้มครองแล้วก็ค่าธรรมเนียมนะคะ สิทธิบัตรแต่ละประเภทเสียค่าธรรมเนียมและระยะเวลาที่ได้รับความคุ้มครองไม่เท่ากันค่ะ สิทธิบัตรการประดิษฐ์จะได้รับความคุ้มครองนานที่สุดและเสียค่าธรรมเนียมมากที่สุดนะคะเมื่อเทียบกับสิทธิบัตรประเภทอื่นๆค่ะ